จะพามาร้านเด็ดชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกอยู่ประเวศหนองบอนนี่เองค่ะเข้ามาถึงนะคะ เราก็จะเห็นเมนูที่วางอยู่บนโต๊ะมีทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยวซึ่งก๋วยเตี๋ยวเขามีทั้งหมูและเนื้อเลยนะแล้วบรรยากาศก็คือเย็นสบายเพราะมีแอร์นั่นเองนะแล้วก็มีขนมแล้วก็มีน้ำให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ เลือกเอาตามสบายเลยที่นี่นะคะเขาจะไม่ค่อยหวานมากคือหวานกำลังดีนะคะ น้ำของเขานะ แล้วก็มีไอติมค่ะแล้วก็มีส้มโอเนื้อแน่นๆก้อยสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กแบบแห้งและน้ำค่ะ แล้วก็น้ำเก๊กฮวย บนโต๊ะนะคะเขาจะมีกากหมูเจียวแล้วก็แคบหมูไร้มันไว้บริการนะคะ นอกจากนี้เขายังมีผักค่ะ ให้เราเติมได้ไม่อั้นเลยค่ะส้มโอของที่นี่คือเนื้อฉ่ำเนื้อแน่นและหวานมากๆเมนูกาแฟของที่นี่เขาก็มีนะคะ เมนูกาแฟกับมะพร้าวยิ่งแนะนำสุดๆ คือหอมละมุนสำคัญนะคะ
ที่สำ
เจ้าของน่ารักและใจดีมาก ใครที่ขับรถมาก็มาจอดด้านหลังได้เลยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะเขาจะตั้งอยู่ที่ประเวศหนองบอนนะคะ อยู่เยื้องๆกับสวนหลวงรเก้าเลยมาไม่ยากเลยค่ะ สามารถทักมาขอ location ที่เพจได้เลยนะคะ แนะนำร้านนี้สุดๆ อร่อยต้องมา